กษัตริย์กัมพูชาภายใต้สยาม ที่คุณอาจไม่เคยรู้ มีกลุ่มคนจำนวนเล็กๆชาวกัมพูชาที่อาจจะได้รับการส่งเสริม สนับสนุนโดยผู้อยู่หลังม่านบางคนให้ก่อกวนบิดเบือนทั้งประวัติศาสตร์ในอดีตและปัจจุบัน ว่าเขมรเคยรุ่งเรืองจนไทยลอกเลียนแบบศิลปวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมจารีตประเพณีมาจนหมด ทั้งที่ความจริงอาณาจักรขอมเป็นเขมรโบราณจริงหรือไม่ก็ยังไม่รู้และเป็นคนเขมรสายเลือดเดียวกันกับปัจจุบันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เพราะความจริงที่เป็นประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานชัดเจนคือ เขมรเป็นเมืองขึ้นของไทยยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี จารีตประเพณีศิลปวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมของกัมพูชาในปัจจุบันล้วนลอกเลียนแบบไปจากไทยทั้งสิ้น เรามาทบทวนประวัติศาสตร์ที่เพิ่งผ่านไป สองร้อย กว่าปีมานี้ เขมรเป็นเมืองขึ้นของไทยมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา แล้วจนมาถึงช่วงที่ไทยกำลังสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ใหม่ๆพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ฝั่งเมืองกัมพูชาเกิดความวุ่นวายฆ่าฟันแย่งชิงราชสมบัติกัน สมเด็จพระนารายณ์พระเจ้ากรุงกัมพูชาที่วง คอต พระยากลาโหมและพระยายมาราชเสนาบดีเขมร ได้พานักองค์เองซึ่งขณะนั้นมีชนมายุเพียงสิบชันษา และพระพี่นางของนักองค์เองสามองหนีเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารรัชกาลที่หนึ่ง พระพี่นางองค์ใหญ่พิระไลไปก่อนส่วนนักองค์อีและนักองค์เภาพระพี่นางองค์กลาง และองค์เล็กนั้นพระมหาอุปราชวังหน้าขอพระราชทานไปเป็นพระสนมเอก ส่วนนักองค์เองนั้นรัชกาลที่หนึ่งทรงเมตตารักใคร่เลี้ยงดูดังโอรสบุญธรรมจนเมื่อมีพระชนมายุครบสิบสี่ชันษา รัชกาลที่หนึ่งก็โปรดให้สร้างวังพระราชทานที่ตรงข้ามวัดสะเกตที่ในเวลาต่อมาเรียกกันว่าวังเจ้าเขมร เมื่อมีพระชนมายุ ยี่สิบสอง ชันษาก็โปรดให้ผนวดพร้อมกับสมเด็จพระเจ้าลูกเทายาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนเสนานุรักษ์และพระพงษ์นรินทร์พระโอรสสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี แล้วในปีนั้นเองก็โปรดให้กลับไปครองเมืองเขมรพระราชทานพระนามตามอย่างพระบิดาว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี แต่นักองค์เองครองราชย์ได้เพียงสามปีก็พิระไลพระบาทสมเด็จพระทยาพจน์ทรงพระอาลัยเพราะทรงโปรดปราน หลังนักองค์เองพิระไลเมืองเขมรก็เกิดวุ่นวายขึ้นอีก ในที่สุดสมเด็จฟ้าทลหะหรือพระยากลาโหมที่ชื่อปุก ซึ่งพานักองค์เองมาอยู่เมืองไทยและเป็นผู้ดูแลนักองค์เองตลอดเวลาจนนักองค์เองพิระไลได้ว่าการเมืองเขมรและดูแลโอรสทั้งหลายของนักองค์เอง เมื่อนักองค์จันโอรสองค์ใหญ่อายุได้สิบหกชันษาจึงพาเข้ามาเฝ้าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าขอพระราชทานให้ตั้งนักองค์จันเป็นพระเจ้าแผ่นดินเขมร นักองค์เองนั้นมีโอรสหลายองค์พระโอรสองค์ใหญ่นักองค์จันได้ครองราชสมบัติมีพระนามว่า สมเด็จพระอุทัยราชา แต่เมื่อครองเขมรแล้วกลับอาใจออกห่างไทยหันไปพึ่งยวน เจ้านายและขุนนางเขมจึงแบ่งเป็นสองฝ่าย ในที่สุดนักองค์อิ่มโอรสที่สองและนักองค์ด้วงโอรสที่ห้าซึ่งเข้าข้างฝ่ายไทย ต้องหนีเข้ามากรุงเทพในสมัยรัชกาลที่สองโดยมาอยู่วังเดิมของนักองค์เองพระบิดาที่ข้างวัดสเกต พอถึงสมัยรัชกาลที่สามองค์เชียงสือ พระเจ้าเวียดนามยาลอง สิ้นพระชนแล้วปีรุ่งขึ้นสมเด็จพระอุทัยราชาก็สิ้นพระชน ในเวลานั้นไทยกับยวนจึงมีเรื่องขัดใจกันมากขึ้น ยวนกวาดต้อนเอาราชวงศ์เขมรและขุนนางผู้ใหญ่ไปไว้เสียเมืองยวนแล้วเข้าปกครองเขมรเอง พระบาทสมเด็จพระเน่าเกล้าเกล้าโปรดให้นักองค์ด้วงยกทัพไปช่วยเจ้าพระยาบดินสดิว พร้อมกับโปรดให้ไปครองเขมรพระราชทานนามว่าสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดี โดยเจ้าพระยาบดินสดิว สิงห์ต้องอยู่ทำศึกกับยวนและดูแลเขมรให้สงบเรียบร้อยเป็นเวลารวมทั้งสิ้นสิบห้าปี จึงได้โปรดให้มีสารตราบอกไปให้ยกทัพกลับ ตั้งแต่สถาปนากรุงเทพรัตนโกสินทร์พระกรุณาหรือที่คนไทยเรียกว่าในหลวงของกัมพูชาที่เข้ามาอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ยังเด็กๆจนกระทั่งพระมหากษัตริย์ของไทยสนับสนุนให้ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินของกัมพูชานั้นมีสามพระองค์ด้วยกัน คือ หนึ่ง นักองค์เองไทยเรียกพระองค์เองเข้ามาพึ่งพระบาทสมเด็จพระทุตยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยอยู่ในกรุงเทพแต่ชนมายุเก้าครองราชชนมายุ ยี่สิบเอ็ด สอง นักองค์ด้วงพระองค์ด้วงโอรสนักองค์เองอยู่ในแผ่นดินรัชกาลที่สามในกรุงเทพพระองค์ด้วงนั้นอยู่ในเมืองไทยนานที่สุดถึงยี่สิบเก้าปีจนกระทั่งคนไทยในกรุงเทพสมัยโน้นแทบจะรู้สึกว่าเป็นเจ้านายไทย สาม นักองค์ราชาวดีโอรสนักองค์ด้วงอยู่ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้ารัชกาลที่สี่สมภพในกรุงเทพจึงรับสั่งภาษาไทยคล่องกว่าภาษาเขมรของพระองค์ด้วยสมภพในกรุงเทพปลายรัชสมัยที่สาม เมื่อมีพระชนมายุครบยี่สิบชันษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าพระราชทานผนวดให้แล้วกลับเขมรไปเป็นพระมหาอุปราชในแผ่นดินพระราชบิดาคือนักองค์ด้วงแล้วต่อไปได้ทรงราชสืบต่อจากพระราชบิดาเมื่อชนมายุ ยี่สิบสาม เมื่อพระองค์ราชาวดีเมื่อขึ้นครองราชมีพระนามว่าสมเด็จพระนโรดมพหบรพระองค์เป็นปู่ทวดของนโรดมศรีนุ ในเวลานั้นเป็นเวลาพอดีกับฝรั่งเศสได้ยวนเป็นอาณานิคม จึงแผ่อิทธิพลเข้ามาถึงเขมรและเพราะฝรั่งเศสถือว่าเขมรเป็นทั้งของยวนและของไทย โดยเขมรส่งเครื่องบรรณาการให้ทั้งยวนและไทย จึงพลอยถือเอาว่าเมื่อยวนเป็นของฝรั่งเศสเขมรก็ต้องเป็นของฝรั่งเศสด้วย ดังนั้นในการราชาภิเษกพระองค์ราชาวดีทั้งฝรั่งเศสและไทย จึงแต่งข้าหลวงออกไปรวมอภิเษกพร้อมกัน ขณะครองราชย์อยู่ก็ถูกฝรั่งเศสบีบบังคับตลอดมาจนกระทั่งบังคับให้ลงพระนามเซ็นสัญญามอบอำนาจให้ฝรั่งเศสปกครอง เรื่องนี้พระองค์ราชาวดีหรือสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ ได้มีหนังสือลับลอบส่งไปถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าว่ายังจงรักภักดีและมิเคยเอาใจออกห่างจากไทย หากแต่ถูกผู้สำเร็จราชการไซง่อนนำเรือรบเข้าไปขู่หน้ากรุงพนมเปญและเข้าไปชักปืนจ่อพระอุระบังคับให้เซ็นพระนาม พระกรุณาหรือในหลวงแต่ละพระองค์ของเขมรอยู่ในกรุงเทพนานแรมปีบางองค์โตในกรุงเทพบางองค์เกิดในกรุงเทพ แล้วเมื่อกลับไปครองราชย์ก็นำพิธีการต่างๆในราชสำนักไทย ศิลปวัฒนธรรมเช่นการแสดงละครโขนรวมถึงสถาปัตยกรรมของไทย และธรรมเนียมแบบแผนอย่างราชสำนักไทยนำกลับไปใช้ในกัมพูชาทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งที่เห็นในปัจจุบันในกัมพูชาล้วนได้รับอิทธิพลมาจากไทยตลอดตั้งแต่สองร้อยกว่าปีก่อนแทบทั้งสิ้น เพราะกษัตริย์กัมพูชาเกิดและเติบโตและได้รับการอบรม ได้รับการศึกษาในกรุงเทพแล้วนำกลับไปค่ายในบ้านเกิดของพระองค์เองทั้งสิ้น ส่วนศิลปะขอมในเมืองไทยบางส่วนไทยเลียนแบบมาจากขอมบางส่วนขอมเป็นผู้สร้างขึ้นมาก่อนอาณาจักรอยุธยาจะกำเนิด ที่สำคัญยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในหมู่นักประวัติศาสตร์ว่าขอมไม่ใช่เขมรและอาจเป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าขอมคือบรรพบุรุษของละโว ซึ่งละโวเป็นต้นตระกูลไทยโดยมีพระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาสืบสายเลือดมาจากราชสำนักละโว กำลังมีกลุ่มคนเขมรยุยงปลุกปั่นบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อได้ฆ่าชาติพันธุ์คนไทยทั้งที่ต้นตระกูลในยุคปัจจุบันของพวกเขาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระมหากษัตริย์ไทย ที่หนักกว่านั้นคือในเมืองไทยมีกลุ่มคนไทยยุยงปลุกปั่นบิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อได้ฆ่าชาติพันธุ์ของตนเอง เครดิตจากคุณอัษฎางค์ ยมนาค